และสื่อมวลชนทุกท่านครับ กับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานประชุมสัมมนา กรมเจ้าท่ากับการท่องเที่ยววิถีใหม่ชายหาดยั่งยืน และงานแถลงข่าว โครงการเสริมทรายชายหาดจอมเทียน จังหวัดชลบุรีระยะที่ 1 ในครั้งนี้ หาดจอมเทียนนับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับชาติ ที่มีชื่อเสียงรู้จักกันทั่วโลก เคียงคู่กับชายหาดพัทยา มาต่อเนื่องยาวนาน นับเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เนื่องจากตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ เดินทางสะดวก มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่พร้อมพรั่ง อยู่ในธรรมชาติที่งดงาม จึงเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้อยากมาเยี่ยมเยียนอยู่เสมอ จากการกล่าวรายงานที่รับทราบมา พบว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ชายหาดจอมเทียนได้ประสบปัญหาเสื่อมโทรม อันเนื่องมาจากการที่น้ำทะเลกัดเซาะชายหาดอย่างรุนแรง ทัศนียภาพที่งดงามตามธรรมชาติกำลังถูกทำลายลงไป ชายหาดจะหายไปหากไม่มีการดำเนินการใดๆในระยะเวลาอันใกล้นี้ กับผมในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่า และนักวิชาการทุกท่านที่ได้เข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาสำคัญระดับชาติในครั้งนี้ เพื่อให้เกิดรูปธรรมที่ได้เคยทำให้สำเร็จมาแล้ว จากโครงการเสริมสร้างชายหาดพัทยา ที่ทำให้ชายหาดพัทยากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง สร้างความงดงามประทับใจให้เกิดขึ้นกับผู้พบเห็น และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในวันนี้เรากำลังจะได้พบกับภาพแบบเดียวกันนั้นในชายหาดจอมเทียน นับว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันทั้งฝ่ายภาครัฐ ฝ่ายวิชาการ ภาคเอกชน ตลอดจนประชาชนในพื้นที่ ที่ได้พยายามร่วมกันที่ทำให้เกิดหาดจอมเทียนกลับมามีชีวิตชีวาสวยงามดังเดิม ในระยะเวลาอันใกล้นี้ เพื่อให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวในวิถีรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะจากต่างประเทศเมื่อวิกฤตโควิด -19 ได้ผ่านพ้นไป และเพื่อให้คนไทยเราเองได้กลับมาเที่ยวชายหาดจอมเทียนมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ถือว่าเป็นหลักการของเราทุกคนที่จะต้องร่วมกันดูแลรักษา การทรัพยากรและการท่องเที่ยวของไทย ให้มีชื่อเสียงเลื่องลือและยั่งยืนในความสวยงามตามธรรมชาติ กับผมขอถือโอกาสนี้ อวยพรให้โครงการเสริมทรายชายหาดจอมเทียนจังหวัดชลบุรี ในระยะที่ 1 นี้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย และเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง และเป็นตัวอย่างที่ดีในการแก้ไขปัญหากัดเซาะชายฝั่งและชายหาดต่างๆ ทั่วประเทศของไทย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอเปิด การประชุมสัมมนากรมเจ้าท่ากับการท่องเที่ยววิถีใหม่ ชายหาดยั่งยืน และงานแถลงข่าวในโครงการเสริมสร้างชายหาดจอมเทียน จังหวัดชลบุรีระยะที่ 1 อย่างเป็นทางการณบัดนี้ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านวิรัตพิมพนิชเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวท่านยังคงอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญนะคะ